สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับนะครับไฟฉายนะครับ Baton นะครับเทอร์โบจากค่าย Olight นะครับเป็นไฟฉายที่ มีขนาดเล็กนะครับนะแล้วก็สามารถส่องได้ไกลมากครับทุกท่าน นะตัวนี้เป็นไฟฉายที่เหมาะกับการนะครับค้นหานะครับส่องค้นหาระยะไกลนะครับนะรัศมีทำการสูงสุดก็ประมาณสักห้าร้อยสิบเมตรนะครับ ความสว่างสูงสุดของตัวนี้ก็คือประมาณ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับหลอด แอล อี ดี นะครับนะจะเป็นหลอดที่เขาไม่ได้ระบุไว้นะครับแต่ว่ามีลักษณะคล้ายๆกับหลอด เอส เอฟ ที นะครับ สองห้า อาร์ นะครับ แล้วก็อยู่ในโคมผิวเรียบนะครับฉะนั้นแสงนี่จะพุ่งได้ดีมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของสวิตช์นะครับจะมีไฟบอกนะครับ สถานะนะครับว่าอยู่โหมดไหนแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับฝั่งนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับนะฝั่งนี้จะเป็นโหมดแสงนะครับการชาร์จยังคงเป็นการชาร์จแบบแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับก็จะให้ตัวชาร์จแบบแม่เหล็กตัวนี้มานะครับนะ ไฟบอกสถานะการชาร์จก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับการชาร์จก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ข้างในเป็นแบต หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ นะครับ ความจุนะครับก็ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับนะเวลาใส่แบตเตอรี่เนี่ยเขาจะต้องใส่จากด้านหัวตรงนี้ลงไปนะครับเป็นแบต หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ นะครับความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับเป็นแบตแบบ proprietary นะครับไม่สามารถซื้อแบตทั่วไปมาใส่ได้นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็รองรับนะครับ แบตเตอรี่นะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือ ซี อาร์ นะครับ หนึ่งสองสาม เอ นะครับนะด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็พอเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปปุ๊บก็นะครับติดตั้งแบบนี้เลย นะครับ อ่า เรียบร้อยกลับคืนเรียบร้อยครับนะ คลิปที่ให้มาจะเป็นคลิปแบบ two way นะครับสองทางสะดวกมากๆนะครับท้ายตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับก็สามารถที่จะดูดยึดติดกับวัตถุที่เป็นพวกโลหะอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเนี่ยเป็นมีดนะครับปุ๊บ นะครับเนี่ยครับติดกับวัตถุที่เป็นโลหะได้สบายนะครับนะ สะดวกมากๆครับตัวนี้นะครับ อ่าโดยรวมก็เป็นไฟฉายที่มีแสงค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับในขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะครับพกพาง่ายเวลา เราใช้ไฟฉายนี้ในที่มืดนะครับมันสามารถที่จะคลำหาปุ่มได้ง่ายด้วยเพราะว่าตรงนี้เขาออกแบบมาที่จะนูนนิดนึงนะครับนูนนิดนึง นะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคไฟฉายกันนิดนึงครับว่าตัวนี้มีสเปคอย่างไรบ้างนะครับโอเคครับ ในส่วนของสเปคไฟฉายนะครับตัวนี้ก็จะใช้หลอด แอล อี ดี นะครับนะที่ ให้กำลังนะครับ สิบจุดแปด วัตต์นะครับนะก็น่าจะหน้าตาคล้ายๆนะครับนะ เอส เอฟ ที สองห้า อาร์ นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ระบุนะครับก็ค่าแสง หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เค นะครับค่า ซี อาร์ ไอ เจ็ดสิบ นะครับในส่วนของ โหมดต่างๆนะครับมาดูด้วยกันเลยครับเทอร์โบ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับก็เปิดได้ประมาณสัก สองจุดห้า นาทีนะครับก็จะลดระดับแสงลงมาประมาณสักราวๆตรงนี้เขียนไว้ว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ผมลองดูเนี่ยก็จะลดลงมาเหลือประมาณสัก high นะครับ high สามร้อย ลูเมนนะครับก็เปิดได้นะครับนะหนึ่งร้อยสาม นาทีเลยนะครับทุกท่านแล้วจากนั้นก็จะลดระดับแสงลงมาเหมือนกันนะครับนะเหลือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วจากระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเปิดต่อได้อีกถึง สิบแปด นาทีนะครับในส่วนของ medium ครับ หกสิบ ลูเมนนะครับก็เปิดลากยาวได้ สิบ ชั่วโมงเลยนะครับนะแล้วก็ low สิบ ลูเมนเปิดได้ หกสิบ ชั่วโมง moonlight นะครับโหมดแสงจันทร์ก็หนึ่งลูเมนเปิดได้ ห้าสิบ วันเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับความสว่างนะครับมี strobe ด้วยนะครับ strobe ก็ เต็มที่นะครับก็คือประมาณ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับ ในส่วนของนะครับ ระยะแสงนะครับห้าร้อยสิบ เมตรนะครับการกันตกการกระแทก หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ค่าความเข้มแสงประมาณ หกหมื่นห้าพัน แคนเดลา กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ นะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักตัวนี้นะครับนะรวมแบตเตอรี่แล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก เก้าสิบเอ็ด กรัมนะครับค่อนข้างที่จะเบามากนะครับพกพาง่ายนะครับ ในส่วนของโอเคแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ก็ได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานในโหมดต่างๆของไฟฉายตัวนี้เลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับ ในส่วนของการใช้งานไฟฉายตัวนี้นะครับไฟฉายตัวนี้จะมีโหมดความจำนะครับแล้วก็ ควบคุมการทำงานโดยใช้สวิตช์ข้างตัวนี้นะครับนะการใช้งานนะครับก็ง่ายๆครับกดหนึ่งครั้งเปิดนะครับนะกดหนึ่งครั้งปิดนะครับจากสถานะเปิดนะครับถ้ากดค้างไว้ก็จะไล่ระดับแสงนะครับนะ low medium high สามระดับนะครับตรงนี้เทอร์โบจะซ่อนนะครับถ้าจะเข้าสู่เทอร์โบก็ต้อง double click นะครับหนึ่ง สองนะครับนะประมาณนั้นนะครับแสงตรงนี้ตรงสวิตช์เนี่ย ในวิดีโออาจจะดูกระพริบนะครับแต่ว่าของจริงไม่ได้กระพริบนะครับทุกท่านนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับ ตัววิดีโอเองนะครับนะอันนี้คือเทอร์โบนะครับถ้าสามครั้งก็จะได้โหมด strobe ครับ นะครับแบบนี้นะครับนะ โอเคนะครับ จากโหมด strobe นะครับถ้ากดหนึ่งครั้งก็จะปิดนะครับปึ๊บแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของการเข้าแสงแบบ moon mode นะครับ กดที่สวิตช์ค้างไว้นะครับก็จะเข้า moon mode ได้เลยครับนะโหมดนี้เบามากๆเลยนะครับนะเบามากๆกดหนึ่งครั้งก็ปิดนะครับ ประมาณนั้นนะครับจำ moon mode ได้ด้วยนะครับแล้วถ้ากดแช่ค้างต่อไปก็จะไล่ระดับแสงนะครับ ถ้าต้องการจะล็อกไฟฉายนะครับจากสถานะปิดให้กดแช่ค้างไว้ประมาณสักสองวินาทีได้นะครับนะอ่าตอนนี้ก็คือล็อกแล้วครับเรียบร้อย นะครับเปิดไม่ติดแล้ว ถ้าจะปลดล็อกก็กดแช่ค้างไว้ครับ อ่าเรียบร้อยครับเปิดได้แล้วนะครับ ใช้งานไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยนะครับนะเป็นไฟฉายตัวหนึ่งที่แนะนำเลยครับว่าใช้งานดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัวเล็กที่ส่องได้ไกลมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแสงภาคสนามกันเลยนะครับทุกท่านว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับโอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบาสนะครับกับ Olight Baton Turbo นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดยังไม่ใช่โหมดต่ำสุดนะครับ ยังไม่ใช่ Moonlight จะเป็นโหมด Low นะครับนะ ระดับแสงปกติก็จะมี Low Medium High Turbo ซ่อนนะครับ โอเค ตัวนี้ข้อดีก็คือจำ Moon Mode ได้ อันนี้คือ Low Mode นะครับ ก็ผมมองเห็นโกบาสนะ แต่ก็ พอมองเห็นครับ พอมองเห็นไม่ได้ชัดมากนะครับ แต่ว่ามองเห็นวัตถุนะครับ ระยะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนะครับ สบายนะครับ ตัวไฟฉายออกแบบดีครับ จับสะดวกมือดีนะครับ อ่ะ ไปดูต่อนะครับ อันนี้คือ medium ครับ โอเคนะครับ เป็นไฟฉายที่ดูแล้วเนี่ยนะครับ มีความเหมาะนะครับกับการ ส่องค้นหานะครับ การเดินในป่าพอที่จะได้ไหมก็พอได้ครับนะ โหมดนี้ medium นะครับ พอที่จะเดินในป่าได้สบายนะครับ นะ โอเคเลยครับ เดี๋ยวส่องไปที่ตัวบ้านให้ดูนะครับ ตัวบ้านก็ระยะ ยี่สิบห้า ถึง ราวๆ สามสิบ เมตรนะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ แสงค่อนข้างสวยครับ ออกขาวหน่อยนะครับ ไม่ไม่ได้ติดไปทางอมเขียวนะครับ โอเค ไปที่โหมดนะครับ High ครับ ปุ๊บ อ่า นี่คือโหมด High ครับทุกท่าน อ่า โหมด High นะครับ แสงค่อนข้างสวยเลยครับนะเอ่อ มันไม่ ไม่ร้อนเลยนะครับในส่วนของโหมด High นะครับแล้วก็ ในส่วนของเวลาเราเปิดเทอร์โบเนี่ยนะครับประมาณสัก ตามคู่มือนะครับสองนาทีกว่าๆมันก็จะ drop แสงนะครับลงมาที่ความสว่างประมาณนี้นะครับซึ่งก็เพียงพอครับต่อการค้นหานะครับ มันเป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กไม่ได้เป็นขนาดใหญ่นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวมันเองเนี่ยทำความสว่างสูงสุดก็ประมาณ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับไม่ได้มีความร้อนที่ตัว body มากเกินไปนะครับ อตอนนี้ก็จะมีเหมือนหมอกเหมือนควันนิดหน่อยนะครับนะ อันนี้คือโหมด High ในระยะนะครับสนามบาสนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนะครับ ต้นไม้ตัวนู้นนะครับน่าจะประมาณสักสามสิบเมตรได้ทางนู้นน่าจะระดับห้าสิบเมตรนะครับแสงพุ่งดีมากครับนะ ตามคู่มือเนี่ยไม่ได้ระบุว่าเป็นหลอดอะไรนะครับแต่ว่าลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับ เอส เอฟ ที สองห้า อาร์ นะครับ อ่าเห็นไหมครับทุกท่านนี่คือตัวบ้านครับ ส่องเห็นได้ ค่อนข้างดีเลยครับนะ อ่ะไปที่โหมด เทอร์โบกันนะครับเทอร์โบต้อง double click เข้านะครับ ปุ๊บโอ้โหสว่างมากครับทุกท่านมาลองดูกันเลยนะครับ อ่า ว่ามันจะ drop มาถึงขนาดไหนนะครับเป็นไฟฉายตัวเล็กที่แสงน่าทึ่งมากนะครับ แสงเขาบอกว่าระยะแสงห้าร้อยเมตรแต่ใช้จริงเนี่ยก็ราวๆสัก หารสองนะครับสองร้อยห้าสิบเมตรสามร้อยเมตรได้นะครับ แสงสวยครับเอ่อขอบมีวงแหวนไหมนิดนึงนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่วงแหวนที่เข้มชัดมากนะครับ ถือว่าทำความสว่างได้ค่อนข้างดีมากครับนะ ในส่วนของความร้อนนะครับผมยังไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนอะไรมากนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นด้วยครับราวๆ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศานะครับ โอ้ รู้สึกว่า ค่อยๆ drop อยู่นะครับค่อยๆ drop อยู่ drop ช้าๆนะครับ โดยรวมเป็นไฟฉายที่ดีครับนะการออกแบบปุ่มกดนะครับสามารถที่จะ คลำหาปุ่มกดในที่มืดได้ง่ายนะครับ มีโหมด strobe นะครับที่ใช้ในการ ป้องกันตัวส่งสัญญาณได้อะไรพวกนี้นะครับ แสงดีมากครับทุกท่านแสงดีมาก แสงออกขาวนะครับสบายตาแล้วก็ พุ่งมากในขนาดที่ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับเนี่ยตัวนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นหลอด เอส เอฟ ที สองห้า อาร์ นะครับ โดยรวมไฟฉายตัวนี้เป็นไฟฉายที่ดีครับนะ การชาร์จการอะไรพวกนี้นะครับก็ยังคงเป็นแบบเดิมไฟบอกสถานะนะครับการเข้าโหมดอะไรพวกนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกถึงความร้อนที่หัวนะแต่ก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะผ่านไปแล้วประมาณสัก นาทีหนึ่งได้นะครับ เข้าสู่นาทีที่สองมั้งนะครับ ความสว่างยังคงดีอยู่เลยครับเห็นไหมครับทุกท่าน โอ้โดยรวมเป็นไฟฉายที่น่าเล่นมากๆครับเป็นสายค้นหาส่องระยะไกลที่ตัวเล็กนะครับพกง่าย นะครับ เหมาะกับการ เดินป่าตกปลาอะไรพวกนี้นะครับคงไม่ได้ใช้เดินเป็นหลักแต่ว่าใช้ส่องหานะครับเป้าหมายนะครับสำหรับคนที่ ไม่ต้องการจะพกอะไรที่ตัวใหญ่มากนะครับ เนี่ยโอ้โหแสงดีมากๆครับ การคงที่ของแสงนี่ดีมากๆเลย นะครับ โอ้ ทำความสว่างได้ดีมากนะครับ ตรงนู้นระยะไกลหน่อยนะครับนะก็ยังเห็นวัตถุได้ดีครับนะ โอ้แสงดีมากๆครับตัวนี้ น่าประทับใจมากนะครับ เนี่ยยังแรงอยู่เลยนะครับทุกท่านเข้าสู่นาทีที่ น่าจะใกล้เข้าสู่นาทีที่สามนะครับ เรากำลังดูว่าเขาจะลดลงประมาณไหนนะครับนะ เอ่อผมยังถือได้โดยที่ไม่ร้อนมือนะครับยังถือได้โดยที่ไม่ร้อนมือ สบายๆเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกอากาศวันนี้ค่อนข้างเย็นนะครับนะแล้วเราอยู่ภายนอก มันก็เลยอาจจะมีผลต่อไฟฉายนะครับถ้าเกิดว่าผมเทสไฟฉายตัวนี้ในหน้าร้อนอุณหภูมิสักสามสิบองศาเงี้ยมันก็น่าจะร้อนไวเลยแหละนะครับแต่ว่าตัว body มันถือได้นะครับหัวมันผมก็ยังจับที่หัวได้นะครับไม่ได้ถึงกับว่าร้อนจนลวกมือนะครับ นะ โอ้แสงดีมากครับทุกท่านตัวนี้แสงเข้มพุ่งนะครับ สุดยอดมากตัวนี้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นอ่าเริ่มเริ่มแล้วครับเหมือนเหมือนจะ เห็นค่อยๆหลีลงมาหน่อยนะครับนะ โอ้แสงดีครับแสงดี ระยะหวังผลก็ร้อยสองร้อยเมตรได้เลยครับสบายนะครับนะ ผมคิดว่าเริ่มหลีลงมาแล้วนะครับนะตอนนี้ แต่ว่าก็ยังคงสว่างมากอยู่นะครับ โดยรวมเป็นไฟฉายที่แนะนำเลยครับทุกท่านน่าเล่นสำหรับคนที่ชอบความพุ่งในขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับพกพาง่ายนะครับ นะเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ โอ้แสงดีมากเลยครับเนี่ย ก็ยังคงความสว่างในระดับสูงได้ค่อนข้างดีครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับยังเข้มอยู่เลยนะ เราเข้าสู่นาทีที่เผลอๆผมว่านาทีที่สามนาทีที่สี่แล้วนะครับ นะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ตัวเล็กขนาดนี้จะทำแสงได้ดีมากๆนะครับ ส่องกลับไปที่ตัวบ้านเห็นไหมครับทุกท่าน ยังคงสว่างเหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะนะครับ อากาศที่เย็นด้วยมั้งเลย drop ช้าหน่อยนะครับนะ เห็นความแตกต่างชัดเจนครับนะอ่านี่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเริ่มเริ่มเบาลงหน่อยแล้วนะครับนะตรงนี้นะครับ โอ้โดยรวมเนี่ยเป็นไฟฉายที่ดีครับนะคงความสว่างได้ดีนะครับการออกแบบนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับการคลำหาการคลำหาปุ่มในที่มืดนะครับคลำหาได้ง่ายไฟบอกสถานะนะครับโหมดต่างๆทำงานได้ดีนะครับ นะ จริงๆแล้วถ้าอยากจะปรับปรุงอะไรก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ครับยังอยากให้ใช้แบตเตอรี่แบบทั่วไปได้แล้วก็อยากให้ใช้เป็น ยู เอส บี ซี ในการชาร์จนะครับเนี่ยตอนนี้ drop แล้วครับทุกท่านอ่าตอนนี้เห็นแล้ว เห็นแล้วครับว่ามัน drop แล้วครับตอนนี้แหละอ่านะครับ โอ้ ถือว่าสุดยอดนะครับถือว่าสุดยอดมากนะครับ นะ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับนะว่ามัน drop ขนาดไหนนะครับ ผมจะต้องกดแช่ค้างไว้จริงๆแล้วตัวนี้มันจะเป็นแสงระดับเทอร์โบนะครับนะ drop ลงมาแล้วต้องปิดแล้วเปิดใหม่มั้งนะครับดูซิว่ามันจะสว่างกว่านี้ไหม นะครับ ปึ๊บ นะเขา drop มาที่ประมาณ high ครับทุกท่าน ประมาณ high หรือแรงกว่า high หน่อยอยู่นะครับนะอันนี้คือโหมด high นะครับ โอเคนะครับทุกท่านคงมีเท่านี้ครับ เกี่ยวกับ Baton นะครับนะ Olight Baton Turbo นะครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าสนใจสินค้าฝากซื้อนะครับจากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้หน่อยนะครับนะก็จะได้เป็นการสนับสนุนช่องอีกทางหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ